เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง isogetv นะฮะ ก็วันนี้ก็จะบอกว่า <laughs> ผมจะได้ไปแข่งโปเกมอน town league นะ ก็จะเป็นการแข่งการ์ดเกมโปเกมอนนะครับ ก็ เพิ่งเล่นมาได้ประมาณเกือบ สอง เดือนนะ ไปแข่งซะแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่รายการใหญ่อะไรมากนะฮะ ต้องใช้การ์ดแท้นะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ฟึบนี่ก็จะเป็นแบบนี้ ผมใช้เป็น deck ธาตุเหล็กนี่กิวการ์ดแล้วก็มีฮัตซัมด้วยนี่มีกิวการ์ดธรรมดาแล้วก็กิวการ์ด อี เอ็กซ์ นะฮะกิวการ์ดธรรมดานี่มีความสามารถคือจะไม่ได้รับ damage ของท่าต่อสู้ของโปเกมอน อี เอ็กซ์ และ V นะเออก็คือถ้ามีถ้าเป็น อี เอ็กซ์ แบบนี้ หรือมีตัว V ต่อหลังชื่ออย่างนี้จะตีเราไม่ได้นะเออมันก็เป็นการป้องกันนะก็โกงอยู่นิดนึงแต่ว่ามันก็มีการ์ดแก้นะแล้วก็มีฮัตซัมนะนี่คือถ้าอีกฝ่ายนะมีโปเกมอนเทคแดงอย่างนี้ มันก็จะบวก damage ไปอีกตัวละห้าสิบนะนี่สมมติอีกฝ่ายนี้มีเทคแดงห้าตัวหกตัวนี่ก็บวกไปตีทีนี่ก็แบบโอ้โหสองร้อยกว่าสามร้อยนะเออก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะแต่ว่ามันไม่ใช่ meta ไงตัวที่ meta มันก็จะแบบว่ามีหลายตัวนะผมก็จะขึ้นมาอ่ะมีลิซาดอนมีกิราติน่า มีเปาเจียนมิไลดอนอะไรประมาณนี้นะเออต้องใช้การ์ดแท้นะครับทุกคนการ์ดแท้ภาษาไทยก็ไม่แพงมากนะทุกคนก็ไปหาซื้อมานะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเนี่ยต้องใส่ sleeve sleeve เป็นเป็นสีด้านหลังทึบมองไม่เห็นหลังการ์ดนะครับหรือจะใช้เป็นลิขสิทธิ์แท้แบบนี้นี่อันนี้ก็ลายหน้าแล้วก็จะแพงกว่าอันนี้ นะเป็นลิขสิทธิ์แท้มันก็เขียนว่าโปเกมอนการ์ดเกมนะอันนี้ก็ประมาณสามร้อยได้ประมาณหกสิบสี่ซองของแท้จากญี่ปุ่นต่อไปครับ กล่อง แล้วก็พวกตัวนับ damage อุปกรณ์ต่างๆอันนี้คือเหรียญอันนี้คือซื้อแบบไซส์ใหญ่นะเหรียญเอาไว้ทอยนะครับโปเกมอนบางตัวนี่หรือการ์ดบางใบเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์หรือถ้าต่อสู้เนี่ยต้องทอยเราก็สามารถใช้อันนี้ได้นะ ใช้เป็นลูกเต๋าแบบนี้นี่ลูกเต๋า แล้วก็มีป้าย V-Star หรือใครใครใช้เป็นการ์ด V-Star ก็ต้องมีนะเพราะว่ามันต้องใช้ความสามารถแล้วก็มีป้ายนี้ อันนี้ก็เป็น สถานะไฟไหม้เออไฟไหม้อันนี้ ติดพิษนะอันนี้ติดพิษต่อไปก็เป็นตัวนับ damage นี่เป็นแบบว่าเม็ดอะคริลิกแบบนี้หรือว่าใครเนี่ยมีแบบว่าเป็นกระดาษเป็นของทาง Official นะที่แบบว่าไปซื้อตามเป็น Starter Deck นะมันก็จะแถมมาให้เป็นแผ่นกระดาษแล้วก็มาแกะอันนั้นก็เล่นได้นะเอาใช้แข่งได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นของลิขสิทธิ์แท้นั่นเองนะโอเค
โอเคก็มาถึงก็เพิ่มพลังก่อนนะ เออ อันนี้ผมก็ กำลังเดินไปที่ ชั้นหนึ่งของ Terminal นะ ข้างๆร้าน Never Say Cut นะ ก็จะเป็นห้องเขาเรียกว่าเหมือนฮอนะ ก็จะเป็นสถานที่จัดการแข่งขันนั่นเอง ก็เลยลองเดินไปดูนะ เออ นี่เป็นไง มีหลายโต๊ะมาก นี่ อันนี้ผมก็มาตอนเขาเรียกว่า <laughs> มาเร็วกว่าชาวบ้านเขานะ เออ มันก็ยังไม่มีคนมาเท่าไหร่ นี่ อันนี้น้อง อันนี้ตัวเต็งเลยนะ นั่งเล่น pokemon go โชว์เลยนะ เออ นี่คนก็เริ่มมากันแล้วตอนนี้ พอคนเริ่มมาก็ต้องไปลงทะเบียนนะ อันนี้ก็มาซ้อมรอสักหน่อย เออ โอเค
Regulation นะคะ Swiss เจ็ด ราวนะคะ เล่นทั้งหมด เจ็ด รอบค่ะ Best of one รอบละ ยี่สิบห้า นาที
รอบแรกผมเจอชาร์ปโกนะ ซึ่งเป็น deck meta อีกหนึ่งตัวนะ ของธาตุเหล็กมันก็เก่งกว่านะ แต่ว่าก็ผมเล่นพลาดด้วยนะ จริงๆเนี่ยผมอะตีเขาเนี่ยครั้งเดียวก็ชนะแล้วนะฮะก็แบบว่าลืมคำนวณ damage อยู่ดีๆก็คิดยังไงไม่รู้ไปใช้เชือกนะ แล้วก็ไปสลับให้ชาร์ปโกเนี่ยกลับไปที่ตำแหน่ง bench แล้วผมก็ใช้ Counter Catcher นะ ดึงชาร์ปโกขึ้นมาเพื่อเอาแบบว่า <laughs> ทำไปเพื่ออะไรไม่รู้นะ เออ ทั้งๆที่ตีครั้งเดียวนี้มันก็ตายแล้วนะ เออ กลายเป็นว่าเวลาเนี่ยมันหมดนะ ผู้ตัดสินก็เลยบอกปรับให้แพ้ทั้งคู่นะ โอ้ กูทำเพื่ออะไรเนี่ย ต่อมาเป็นรอบที่สองนะ ก็ชนะบายนะ เพราะว่าไม่มีคู่นะฮะ รอบที่สามก็เจอกับมิไรดอน เจอกับรุ่นพี่ที่ร้านนะ เออแต่ก็วางมาก่อนเลย เป็นมิว อี เอ็กซ์ นะ แล้วก็เรียกเป็นมิไรดอนนะ แล้วก็ใช้บัตร วี พี เรียกพวกแขนเหล็กมา แล้วใช้ Electric Gen นะ เติม Energy ให้แขนเหล็กจนเต็มสี่แล้ว แล้วก็ใช้ท่าขอบใจหลายเด้อนะ แพ้ไปนะ ถึงรอบที่สี่นะ ก็มาเจอกับลิซาดอนนะ โอ้โห นี่คือ meta อันดับหนึ่งนะ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะ แพ้นะ มือ brick ถึงรอบที่ห้านะ ก็มาเจอกิราติน่าวีสตาร์นะ ก็โวได้แต่ฮัตซัมนะ แล้วก็เจอทางหิมะสุดยอดเขานะ ก็เลยปิดเทคแดงของพวกที่มีกฎนะ ก็เลยไม่มี damage ไปตี มาถึงรอบที่หกนะ ก็มาเจอกับกิราติน่าวีสตาร์อีกแล้วนะ ผมเนี่ยโวเป็นคิวการ์ดได้แล้วนะ ก็จัดการพวกตัวเล็กเหลือแค่กิราติน่าวีสตาร์ประเด็นคือบน bench ผมมีนิดังกิว ก็โดนบอสไปตามระเบียบ เออ กูโดนอีกแล้ว ก็มาถึงรอบที่เจ็ดนะ ก็ <laughs> ชนะบายนะ ไม่มีคู่นะ ก็แบบ เออ <laughs> กูไม่ชนะใครเลยนี่หว่า มีแต่ชนะบาย เออ เออ ก็จบไปแล้วนะสำหรับงานแข่งขัน town league ที่เทอร์มินอลโคราชนะฮะ ก็คือ town league ภาคอีสานนั่นเองนะ ก็จบงานก็ใครอยากซื้อของก็มาซื้อนะ มีคนขาย เอาล่ะก็เป็นยังไงบ้างนะ เออ ก็เป็นสนามแรกที่ผมมาแข่งขันก็ขอบคุณคิวการ์ดและฮัตซัมนะที่มาเปิดสนามแรกให้นะ ก็สนุกมากนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมกัน สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ